ไหนใครคิดถึงเซียนดิ้งบ้างครับกดไลค์คลิปนี้ครับที่ผมพาทุกคนไปหาเซียนดิ้งกันสวัสดีทุกคนครับอยู่กับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับโอ้โหวันนี้เราเปิดคลิปกันกลางดึกนะครับตอนนี้ประมาณกี่โมงวะน็อตตี 3
อุ้ย ตอนนี้ตี 3แล้วนะครับ
นะครับวันนี้เราจะไปหาตัวละครที่ดังที่สุดนะตอนนี้ เซียนดิ้ง
เราจะไปหาเซียนดิ้งที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
โคตรไกล
แต่ตอนนี้สมาชิกหายไป1คนครับ
ไอโฟยังไม่มาครับมันบอกไปอาบน้ำตั้งแต่ตี 2ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ
ก็คือสายตลอดครับตอนนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอเซียนดิ้งบอกว่ามันแอบโทรมาก่อนบอกว่าอยากกิน KFC คุณเลขากับคุณบามทำอะไรครับตอนนี้ไหนคุณเตรียม KFC ให้ไอเซียนดิ้งผมยัง
เฮ้ย โอ้ลืม KFC เซียนดิ้งได้ไงวะ
เกือบลืม KFC ครับ
โอ้ย
โอ้มาเดี๋ยวเรารอไอโฟแล้วก็เราจะเดินทางมาทุกคน
เจอแน่นอนครับเซียนดิ้งเดี๋ยวเจอกันที่ค่ายนะครับผมไล่ตอกให้หมดไม่สนลูกใคร
มาเลยครับ โอเคไป let's go ตอนนี้ครับเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปหาเซียนดิ้งกันตอนนี้บ่าวอาร์มอยู่ไหนไม่รู้นะกำลังซื้อส้มตำอะไรอยู่ไม่รู้
ตอนจะออกมาเอาใบขับขี่กันนี่
อ๋อเอาใบขับขี่เขาแล้วใช่ไหมเอาทำไมไม่เอาบัตรประชาชนล่ะ
อ๋อเวลามึงอยากมึงพาทหารหนีมึงก็เลยไปทำยากไง
<laughs> เออใช่เขายึดใบขับขี่เราไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พาทหารหนี
นี่รถถังรถถัง
เฮ้ยมีรถถังด้วยป่ะเฮ้ย กองพันทหารใหญ่ เราจะเข้าไป
กองพันทหารปืนใหญ่ทหารใหญ่อะไรใหญ่อะ
ตอนนี้ครับเราเข้ามาข้างในแล้วครับกองพันบริการหน่วย4ตอนนี้เจอทหารเต็มไปหมดแต่ยังไม่เจอเซียนดิ้งถามพี่เขาดิ
ตอนไหน
พี่ครับรถญาติจอดตรงไหนครับ นี่เลย ขอบครับขอบครับจริงเราควรเข้าอีกทางนึงนะครับแต่เราสิทธิพิเศษนะเป็นยูทูบเบอร์ไงเขาเลยให้สิทธิพิเศษขับอ้อมชิบหายตอนนี้ครับเราได้จอดรถเรียบร้อยเรารู้แล้วว่าไอ้เซียนดิ้งเนี่ยมันอยู่ไหน
โอ้ย
ใช่ครับผมแต่ว่าเรารอเวลาครับ
รอเวลาทำไมครับคุณมาถ่ายอะไรผมฮะ
รอเวลา ไม่นู่นถ่ายวิวข้างหลังอันนี้ไม่เกี่ยวนู่นวิวสวยไง
อ๋อ มันผ่านหน้าผมไงผมก็คิดสิที่หลังคุณอย่าผ่านหน้าผมนะไงครับปาตูน้องเฮงวันนี้จะได้เจอ
โอ้วันนี้ผมเตรียมฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิ่งรอบสนามเลย
ลองดิลองดิ
เดี๋ยวไอ้นี่เร็ว
ลองดิ
เดี๋ยวเราไปขอแถวที่ นี่หนีหานี่นะ
ปีหน้าเจอกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูตอนเข้าไปข้างในดีกว่า
แล้วตอนนี้เราก็ยึดช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งแล้วนะครับ
ทหารแต่ยังไม่เป็นไงเดี๋ยวปีหน้าก็ลงเลย
เจเปล่า เจเปล่า
ไม่ผมไม่ใช่เกย์
ตอนนี้เรารอไปหาไอเซียนดิ้งนะครับใกล้จะได้เจอแล้วนะครับทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ผมเจอทหารเต็มเลย ฟังเสียงฟังเสียง มึงมาเอาพูดอะไรปะ
ไม่รู้ตื่นสายอะไรสักอย่าง
ไป ไกลแล้วไกลแล้วไอ้ฟูเอาใกล้ได้เห็นไอ้ดิ้งแล้วครับทุกคน
ไกลแล้วใช่ไหม ไกลแล้ว
หลังจากมึงอะใกล้แล้วก็น้องๆทุกคนก็ถามหานะครับทั้งใน TikTok และใน YouTube ว่าเซียนดิ้งไปไหนเมื่อไหร่จะกลับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมา สัมภาษณ์ความรู้สึกเขานะครับ เขาเป็นคนที่ไม่อยากไปทหารแต่ว่าต้องติดมานะครับ ก็ต้องจำใจมานะ ไปเดี๋ยวไปรอดูกันฮันแน่ทุกคนรอดูเซียนดิ้งกันใช่ไหมล่ะยังหรอกเดี๋ยวรอดูผมออกกำลังกายก่อนแม่งลิ้นแข็งไอ้เหี้ย เช้าเกินหนาวด้วยย่อ
หนาวใช่ไหม
โอ้โหฟูโคตรเจ็บเลยเนี่ยเจ็บหลัง ไปเราดูเซียนดิ้งกันดีกว่า คัดต่อไปคือไอเซียนดิ้งมาเลยภาพแบบอีกต่อไปฉากต่อไปมาคือเซียนดิ้งมาเลยนะทุกคนกดไลค์นะฉากต่อไปคือเซียนดิ้งมาเลย เขาบอกให้ไปรับทหารที่เต็นท์ฉากนี้เลยเห็นแล้วเขาบอกให้ไปรับทหารที่เต็นท์
ไปรับทหาร
วันถ่าย TikTok ให้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวลืม TikTok ต้องถ่าย TikTok ด้วยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ อ๋อครับผม รออีกแล้ว รออีกแล้ว ฮะ รอก่อนรอก่อน
เป็นไงครับคุณโบ
รออีกแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวฉากหน้าเจอแน่นอนตัดก่อนทุกคนครับไกลแล้วครับตอนนี้ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถาเบิ้งถาเบิ้งโลด
ผมพลทหารนพรัตน์หนึ่งแย้มขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาใหม่ครับ
โอ้ยง่ายไป
เอาใหม่ครับ
ผมพลทหารนพรัตน์ในรูแย้มขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ
นี่อ่ะ
เจ๋งจัดเลย
เอ้ ย เฮ้ย ไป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 
เราไปไหนก่อนครับ
ญาติสามารถ
กินข้าวยังครับ
เฮ้ยถอดหมวกให้คนดูเห็นหน่อยสิ
ผมหล่อไหมครับ
ครับมันก็มาแล้วครับทุกคน
ก็สบายดีนี่หว่าเฮ้ยกลับไปเฮ้ย
มีวินัย
สบายมึงดูขอบตาเลย
ไปกินข้าวดีกว่า
นอนน้อยแต่นอน
ไปกินข้าวดีกว่า
เฮ้ย ตอนนี้เราเจอเจนนิ้งบอกแล้วฉากนี้เจอแน่นอนเป็นไงครับเจนนิ้งครับอยู่ในค่ายครับ
ครับก็สบายดีครับ กินอิ่มนอนหลับลุกหมอบเป็นธรรมดา
นี่เป็นไง
เฮ้ย
วลีฮิต
คุ้นว่ะเหมือน
เหมือนเจอ TikTok เลยอ่ะ
มันเจอใน TikTok เลย
นกหวีดปีดมาไม่หมอบก็ลุกครับ
นี่มันนกหวีดมาดาววะปิด
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรแบบ
หลอนนะ หลอนนั่นแหละ
มึงฟ้องมาเก่าไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรนะ
น้ำ
นะ เฮ้ย
มา3 อาทิตย์น้ำหนักลงไป4 โลครึ่ง
ว้า หนาโคตรตอบเลย
น้ำหนักลงไป4 โลครึ่งเลย
ของเท่ว่ะ หาพกคลิปดิ
ไอ้ดิ้งไม่ลงไหมาวะ
พกคลิปดิ
โอ้โหอุตส่าห์รอจับกล้องรอลองไห
เดี๋ยวหยุดก่อน
2 1
โอเค
ไม่คน แบบเราอาทิตย์หนึ่งได้เล่นโทรทัศน์ทีหนึ่งบางทีเล่นทีครึ่งชั่วโมงแต่แบบมีใครแหลมก็เหลือ20 นาทีเหลือ10 นาที แม่
เราเดี๋ยวนี้เรียนทุกวันไหม
ไม่ถูกวันก็อาทิตย์หนึ่งเล่นทีหนึ่งเว้นแต่ตอนที่ว่าเขาจะเยี่ยมญาติ
ไอ้เดี๋ยวก็ปีใหม่ละ
เออ
กลับไหน27ปีใหม่
27แต่ว่ากูต้องย้ายหน่วย
อ๋อ
กูย้ายไปกรุงเทพ
ทำไมล่ะ
นะ
แต่ไม่รู้ว่าจะย้ายปีนี้
เฮ้ยย้ายไปกรุงเทพอีกนี่ครับวันนี้ครับไอ้ดิ้งมึงร้องขออะไรมา
ย้ายไปยอต
KFC
KFC ครับ
ถ่าย
ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตัวทับถ่ายด้วยสองกล้องเลย
นึกว่าแต่จีไม่ได้เยี่ยมญาติ
เซียนดิ้งร้องขอ KFC เราซื้อมาตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะครับกลัวมันหมด
เสา
เดี๋ยวนะ
ไม่มีกินยังอยู่กินได้นะครับ
ไอ้บูดปะวะ
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานหยอกเล่นมาเมื่อวานตอนเย็น นี่
นี่
เอาให้คนที่อยู่สิ
กูหิว
อร่อยไหม
โอเคเอาไป
อร่อยไหม
อ่ะกินกินอ่ะกินให้หายหิว
เก็บไปดูเล่นเลยไหม
เฮ้ยกินโชว์กล้องก่อน
เขาไม่ให้เก็บ ไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
กินให้หมดทำให้เหลือไม่ได้นิดเดียว่
นี
ตั้งฉาก
เหมือนนั่งคลิป
ตั้งฉากก่อนสิ
คำเดียวแบบหลุดหมดเลย
รู้ได้ไป แม่งโคตรอร่อยเลย
อร่อยกว่าในค่ายไหม
อร่อยกว่าข้าวโรงเรียนเยอะ
ลองรีวิว เดี๋ยวให้เซนดิ้งรีวิวในโรงเลี้ยงอาหารโรงเลี้ยงมีอะไรบ้างครับ อย่างวันจันทร์
พูดดีๆนะพูดดีนะ
กูปล่อยคลิปออกไปด้วย
ถ้าปล่อยคลิปออกไปแล้วผมจะโดนแดดหรือเปล่า
เฮ้ยไม่โดนมันเป็นกฎระเบียบของเขา
ก็ ตอนเช้าจะมี เข่า
เออมันจะมีของทุกมื้อนั่นแหละ
มีเข่าใส่ทุกเช้าเลยจะกินไอ้นี่ จะกินเข่าใส่หมู
มันก็เคยกูขายหนึ่งก็ได้
บดหน่อยนึง หมูบดหน่อยนึง
ดีนะมีหมู
มีเข่าที่เราหุงทุกธรรมดาแหละใส่ไปแล้วก็ หมูหน่อยนึงแล้วก็น้ำซุปลาแล้วก็มีน้ำเต้าหู้แก้วนึงกับปังโกตอน นั่นแหละตอนมื้อเช้า ถ้าเป็นมื้อเที่ยงก็จะมีของหวานด้วยก็อาจจะเป็นสาคูหรือไม่ก็ถั่วเขียวต้ม
เออ ก๋วยเตี๋ยวต้มเป็นไงวะ
ถั่วเขียวต้ม
ตาคูหน่อยสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่สาคูถั่วเขียวอ่ะ
ของหวานนะ ของหวานนะ
ถั่วดำหรือเปล่าเป็นกะทิอ่ะ
ถั่วเขียวที่มันเหมือนถั่วงอกอ่ะที่เอาไปทำถั่วงอกได้อ่ะ
เออ
ก็ถั่วเขียวต้ม
อ๋อเหรอครับ
ตอนเช้ากินถั่วเหลืองตอนบ่ายตอนเที่ยงกินถั่วเขียว
ดูไงเออก็ถามรอนก่อน ทุกคนอาจจะเห็น ในคลิปใน TikTok จังหวะตอนขึ้นรถเป็นไงครับความรู้สึกนั้นครับจังหวะตอนขึ้นรถ
ความรู้สึกนั้นก็ ไม่ได้คิดอะไรครับแต่พอมาถึงแล้ว เจ๋ ลุงนี้กูได้ไปดำดีกว่า
คนได้ใบแดงน่าจะเป็นคนนี้มากกว่านะ
คุณได้เป็นแดงก็น่าจะเป็นคุณครับกว่าเดือน
มาเดี๋ยวปล่อยในเชนนี้กินตามสบายนะครับ
แย่ไปสบาย
มวกไอ้นิ่งมวก อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยตามมาดูได้ไหม เฮ้ยตามมาดูข้างบนเนี่ย มอน ตามมาดูข้างบนดีกว่า ไปมาทางนี้ไอ้โฟยมาทางนี้ นี่มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแบบ exclusive กันสุดๆ เอา ฮัลโหล ไอ้ดิ้งอยู่ไหนวะ
หลังสุดหรือเปล่าเขาเรียงลำดับจากสูงจะเตี้ยป่ะ
ไอ้นั่นกูเจอไอ้ดิ้งอะแมทเท่าๆอะ
อืม
อยู่ฝั่งเองอะ
อืม
รู้จักเซียนดิ้งไหม
รู้จักครับ
ไหนมันอยู่ตรงไหน เซียนดิ้งอยู่ไหน
เยอะเลย
ไหนชี้ดิ
ไม่รู้
นับจากคนสุดท้าย นับจากคนสุดท้าย
นับจากคนสุดท้าย
คนที่สาม
คนที่
เห็นไหม จำได้ไหม
โหจำไม่ได้เลยใส่แมสกันทุกคนเลย
อยู่แถวนี้ไหม เดี๋ยวบอกว่าเสียงเซียนดิ้งเสียงไหน
3 2 3 3 5 6 7 3 8 9 40 41 42 43 45 46 47 48
นั่นเนี่ย
48
48
52 53 54 ทั้งหมด54ได้ครับ
54นายครับ นันตะโกนเนี่ย
54
เฮ้ยอย่า
<laughs>